เราสามารถเลือกใช้ วัตถุดิบที่เป็นผลไม้ ที่เรามีอยู่ในครัวเรือนหรือสามารถหาได้ง่าย วันนี้เราจะใช้สับปะรด เป็นสับปะรดพันธุ์พื้นบ้าน มีมะเฟือง กระท้อน อันนี้ก็คือ ลูกตะคร้อ มะม่วงหาวมะนาวโห่ วิธีการทำเครื่องดื่มน้ำผลไม้หมักเพื่อสุขภาพ ที่เรียกชื่อว่า Kombucha นะครับ ส่วนผสมหลักเราจะใช้ น้ำต้มใบชานะครับ นี่ก็คือชาขาวนะครับ ชาขาว ก็คือใบชาที่ได้มาจากต้นชาอัสสัมซึ่งเป็นชา ในพื้นถิ่น ในเอเชียปลูกกันโดยทั่วไปนะครับ ชาขาวก็คือใบชาที่ยังตูมอยู่นะครับยังไม่บาน สีมีลักษณะ ขาวเมื่อเทียบกับชาเขียวหรือชาดำนะครับ เมื่อใบชาบานยอดอ่อนก็จะเก็บมา คั่วก็จะเรียกว่าชาเขียว ถ้าใบที่แก่คั่วเข้มขึ้น ก็จะเรียกว่าชาดำนะครับ ลักษณะนี้ก็คือชาขาวจะมีกลิ่นหอมนะครับ รสชาติ ละมุน เราจะใช้ชาขาวในการทำ Kombucha นะครับ ซึ่งจริงๆจะใช้ชาชนิดใดก็ได้จะเป็นชาซองเป็นชากลิ่นผลไม้ที่ พร้อมชงก็ยังสามารถใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะนำใบชาไปต้ม ให้เดือดพร้อมกับใส่ ผลไม้ ที่เราชื่นชอบที่เรามีลงไปเพื่อทำ Kombucha กันนะครับ นี้ก็คือสโคบี้ ที่ได้จากการ หมัก มาเป็นระยะเวลาหลายเดือนนะครับ สามารถ แบ่งใส่ถุง แช่เย็นไว้ได้นะครับ หรือจะ เก็บไว้ในโหลที่หมักสโคบี้เขาก็จะ เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ขยายขนาดขึ้น ก็จะเป็นลักษณะ เป็นแผ่นวุ้นนะครับ แล้วนี่ก็คือสโคบี้ ที่เราจะใช้ในการเป็นหัวเชื้อ หมักคอมบูชาครับ น้ำต้มชาขาวผสมผลไม้ 5 ชนิดนะครับ ที่มี สับปะรด มะเฟือง กระท้อน ลูกตะคร้อ มะม่วงหาวมะนาวโห่ เมื่อต้ม ได้ที่แล้ว กรองกากออก แล้วผสมน้ำตาลทรายไม่ขัดสี ใช้น้ำชาผสมผลไม้ที่ต้ม ประมาณ 2 ลิตร กับน้ำตาลทรายไม่ขัดสี ครึ่งกิโลกรัมนะครับ แล้วพักไว้ให้คลายความร้อน กรอกใส่โหล แล้วก็ใส่สโคบี้ทั้งที่เป็นแผ่นวุ้น และก็น้ำสโคบี้ที่จะเป็นหัวเชื้อในการหมักคอมบูชา เว้นให้มีพื้นที่ว่างในโหล เพื่อที่จะให้มีอากาศนะครับ เป็นออกซิเจน ให้กับ จุลินทรีย์นะครับ ที่จะ โตขึ้นในโหลคอมบูชาระหว่างการหมัก จุลินทรีย์จะใช้ ออกซิเจน เพื่อย่อยสลายน้ำตาล เป็นอาหาร นะครับ จะทำให้สโคบี้ โตขึ้น แล้วก็ได้น้ำหมักคอมบูชานะครับ เพราะฉะนั้นน้ำตาลที่เราใส่ไป ก็ไม่ต้องกังวลกับความหวาน ความหวานจะลดลงเรื่อยๆนะครับ เราปิดฝาแบบแง้มไว้แบบนี้นะครับ อย่างน้อย 1 สัปดาห์ครับ จะได้น้ำหมักคอมบูชาที่ยังมีรสชาติ ของผลไม้ที่เราใช้หมักนะครับ เป็น Fruity นะครับ ยังมีความหวานอยู่ ถ้าหมักต่อ เป็น2สัปดาห์ จะเป็นช่วงที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ เยอะขึ้นนะครับ ถ้า3สัปดาห์ รสชาติความหวานจะลดลง รสชาติเปรี้ยวจะเพิ่มขึ้น แต่ไม่ได้เปรี้ยวเหมือนน้ำส้มสายชูหมักนะครับ แล้วก็ หลังจาก3สัปดาห์ก็ลองชิมทุกวันเป็นการดื่มไปด้วยนะครับเพื่อสุขภาพ ชิมรสชาติดู ว่าถูกใจ ระยะเวลา ไหน นะครับให้รสชาติแบบไหนจะได้ นำไปใช้ หมัก Kombucha ในครั้งต่อไปหรือในโหลถัดไปเพื่อเลือกรสชาติที่เราถูกใจนะครับ อีก1สัปดาห์เราจะมาชิม Kombucha โหลนี้ดูนะครับว่าจะมีรสชาติยังไง แล้วพบกันนะครับ